พระแม่ลักษมีคือใคร เทวีแห่งความมั่งคั่งที่สอนมากกว่าเรื่องเงิน พระแม่ลักษมีเป็นพระชายาของพระนารายณ์ ท่านกำเนิดขึ้นจากการกวนเกษียรสมุทร ซึ่งเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์ที่รวมพลังของทั้งเทพและอสูร เพื่อค้นหาสิ่งวิเศษต่างๆ พระแม่ลักษมีจึงปรากฏขึ้นพร้อมกับความงดงามและสมบัติมหาศาล ท่านเป็นสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งและโชคลาภในทุกมิติของชีวิต ไม่ใช่แค่เงินทอง แต่ยังรวมถึงความบริสุทธิ์ ความงาม ความอุดมสมบูรณ์ และการเติบโต คุณงามความดีของพระแม่ลักษมีที่ทำให้ท่านเป็นที่เคารพ คือ ความบริสุทธิ์และปัญญา ดังดอกบัวที่ท่านประทับ สอนให้เราเติบโตและเบ่งบานได้ แม้ในสถานการณ์ที่ยากลำบาก การสร้างสรรค์ ท่านมักมีเหรียญทองหลั่งไหลจากพระหัตถ์ ซึ่งสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ที่มาจากการสร้างคุณค่า และการแบ่งปันให้ผู้อื่น ไม่ใช่แค่การขอ ความเมตตาและอุดมสมบูรณ์ พระแม่คือผู้ประทานพรแห่งความสุข ความเจริญ และความมั่งคั่งให้แก่ผู้ที่ประกอบคุณงามความดี พระแม่ลักษมีจึงเป็นสัญลักษณ์ที่เตือนใจเราว่า ความมั่งคั่งที่แท้จริง คือการมีปัญญา ความงามในจิตใจ โอกาส และการรู้จักสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของความสำเร็จ เรื่องราวสายมูยังมีอีกมาก กดติดตามไว้นะคะ